สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายค่ะ มื้อนี้สิพาหาลอทงค่ะ คือลอทงทางใดดอกมื้อนี้ สาวบ้านๆเด้อค่ะ นี่สาวบ้านๆมามาแล้วน้องสาวหลาโบแฟมิลี่มาแล้ว มาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปหวาน มาเอาแนวบ่ขี้คร้านไปไว้ถ้าตื่นสวยนะคะ แต่งโตปานคู่สบู่เม็ดทอห่อน ยาสีฟัน หีดแล้วหีดอีกค่ะ ทักทายพี่น้องค่ะ เสาร์วัน อังคารนะคะ วันที่ยี่สิบห้าเนาะ คือสิเมียน <laughs> เอ๊ะ เบิ่งเลยพี่น้องมื้อนี้ ติดต่อมาเด้อค่ะ <laughs> ผู้ใดอยากได้ นักร้องก็แม่นเนาะค่ะนางเอก เอ็ม วี ก็แม่นเด้อผู้สาวมันบ้านนี่ค่ะ แสดงได้ค่ะ <laughs> ขายได้เสียวไปอยู่น้ำก็เอาไปเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะคือสไตล์แล้วค่ะสไตล์โบแฟมิลี่นะคะ ตัวตนนะคะ หุ่นไม่ให้แต่ใจรักค่ะ มื้อนี้สิไปเขียนควายคือเก่าพี่น้อง คาดว่าบ่นานเกินดอก สิไป อัดเสียงทำเพลง cover นะคะ ตอนนี้กำลัง ซ้อมอยู่นะคะ นังเทื่ออาจจะเฮ็ดคลิปซ้อมออกมาให้พี่น้องเมืองเนาะ ซ้อมการซ้อมเนาะร้องเพลงเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนค่ะ ไปเขียนควายกันเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ